สวัสดีเพื่อนสมาชิก DroidSans กันอีกครั้งหนึ่งครับผมวันนี้ผมออฟโตพัทหลังจากที่เราได้แกะกล่องเจ้า Samsung Galaxy Note แล้วนะครับ คราวนี้ก็ถึงคราวรีวิวแล้วครับสำหรับเจ้ามือถือหรือว่าแท็บเล็ตหรือสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับหลายๆคนถามมาทาง Facebook ถ้าเกิดเอาไปถือคุยโทรศัพท์นี่มันจะใหญ่เกินไปไหมนะครับเราก็เลยจะลองเทียบดูครับถ้าผมถือนะครับนี่แบบนี้นะครับ ส่วนการรีวิวในวันนี้ครับเราก็จะดูในส่วนของการใช้งานความลื่นไหลการเล่นเว็บ เราจะเน้นการใช้งาน S Pen มากหน่อยเพราะว่ามันคือฟีเจอร์หลักของเจ้า Galaxy Note ครับผม S Pen นี่จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ หลายคนกลัวว่าเอ้ยมันอยู่ด้านล่างคือปกติ stylus รุ่นเก่าๆมันอยู่ด้านบนชอบอยู่ตรงนี้หลายคนก็วนมาว่าเอ้ยมันอยู่ด้านล่างมันหล่นง่ายหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาทดสอบครับว่า S Pen นี่มันจะหลุดง่ายหรือเปล่านะครับ อ่าเสียบเข้าไป ถ้าเสียบเข้าไปประมาณแค่นี้ครับมันก็แน่นอนมันไม่แน่นครับมันก็ต้องหล่นอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราเสียบเข้าไปแน่นๆแล้วก็นะครับ มันก็จะ ไงก็ไม่หลุดครับเอาแค่ประมาณนี้ลองดูนะครับ ถ้าเราปล่อยไปอย่างนี้ นี่นะครับ เข้าไปยังไม่สุดนะครับ นี่ยังไม่ออกครับสะบัด ยังไม่หลุดครับ ก็ผมว่ามันก็แน่นดีนะครับ เออนะครับ คือแบบ ยังไม่หลุดครับ ก็ถือว่าแน่นใช้ได้นะครับ โอ้ยเหนื่อย โอเคครับ ก็ไขข้อข้องใจไปสองข้อแล้วคือ ขนาดเวลาทาบกับหน้าปากกาที่กลัวว่ามันจะหายหรือเปล่า ว่าเสียบเข้าไปช่องเก็บ S Pen แล้วมันจะแน่นหนาแค่ไหนครับ คราวนี้ก็ถึงเวลารีวิวครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่หน้าตาของเจ้า Samsung Galaxy Note กันก่อนนะครับ ด้านหน้าของ Samsung Galaxy Note นี่ก็ทำมาจาก Gorilla Glass นะครับ ความกว้างของหน้าจอ ส่วนแสดงผลนี่คือ ห้าจุดสาม นิ้ว ถ้าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็จะมองมองว่าเหมือนกับ Samsung Galaxy S หรือว่า เอส สอง เนี่ยเอามาขยายนะครับให้มันใหญ่ขึ้น ด้านล่างก็จะมีปุ่ม Home ที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเหมือนกัน ด้านซ้ายเป็นปุ่มเมนูด้านขวาเป็นปุ่ม Back นะครับ ที่ด้านบนก็จะมีพวก Light Sensor พวก Proximity Sensor ครับที่ซ่อนอยู่ แล้วก็ตรงกลมตรงนี้คือกล้องขนาด สอง ล้านนะครับผมเป็นกล้องหน้า ส่วนด้านหลังนะครับจะเห็นว่ามีกล้องขนาด แปด ล้าน มี แอล อี ดี Flash ด้านล่างก็จะมีรู speaker นะครับ ที่ด้านท้ายตัวเครื่องก็จะมีพอร์ต Micro ยู เอส บี นะครับผม แล้วก็สามารถใช้เชื่อมต่อกับ เอ็ม เอช แอล Adapter เพื่อต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ สำหรับ แอล ซี ดี ที วี หรือ แอล ซี ดี Monitor นะครับ ส่วนที่เก็บ เจ้า S Pen ครับ อยู่ตรงนี้นะครับด้านล่าง นี่ครับ ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่ม power ด้านบนก็จะมีรูเสียบแจ็ค สามจุดห้า นะครับ วัสดุที่ฝาหลังเห็นว่ามันเป็นลายๆนะครับผมก็เป็นลายๆคล้ายๆเคฟลาร์นะครับ แล้วก็ไม่ลื่นนะครับผิวสัมผัสจะเป็นสากๆนิดนึง จุดที่แกะฝาหลังคือจุดนี้นะครับ อ่าเอาแกะออกมา เรียบร้อยครับ วัสดุฝาหลังก็จะเป็นวัสดุกึ่งยางครับผมมันจะงอได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ แบตเตอรี่ขนาด สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็จะมีช่องใส่ซิมการ์ดแล้วก็ช่องใส่ micro SD ตรงนี้นะครับ วิธีการใส่ฝาหลังก็ใส่เขี้ยวด้านล่างก่อนครับ แล้วก็กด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 แบบนี้ครับ กดไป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  กดไปจนครบอะครับ เพราะว่ามันมีเขี้ยวอยู่รอบตัวแล้วนะครับ แล้วก็แน่นสนิทดีแล้ว เปิดเครื่องดูครับ ใช้เวลาในการบูตประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีพวก process ต่างๆ ก็จะ run อยู่นะครับผม เรียกว่าเครื่องจอติดแล้วก็จริงแต่ว่า system อาจจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่นัก รวมๆแล้วคงใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วินาทีถึง สามสิบ วินาทีครับในการที่เปิดเครื่องแล้วก็มาถึงเป็น standby พร้อมใช้งานนะครับเนี่ยตอนนี้ก็มีการโหลดพวกมีดง media การสแกน media ต่างๆ จากหน้า lock screen นะครับ สามารถแตะตรงไหนก็ได้ แล้วก็เลื่อนนิ้วออกไปให้อยู่วงนอก ก็จะเป็นการปลดล็อกหน้าจอนะครับ ยู ไอ ของทาง Samsung ก็เป็น TouchWiz ยู ไอ นะครับ แล้วก็หน้าตาก็ตอนนี้ก็มองมองไปก็เผินๆก็จะเหมือนกับ Samsung Galaxy เอส สอง นะครับ ด้านบน Notification Bar นะครับ ก็มีพวก shortcut ในการเปิดปิดพวก Bluetooth จี พี เอส Wi-Fi Auto Rotation ด้วยนะครับ Home Screen ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด หน้าสูงสุดนะครับ สามารถจะเลื่อนแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ครับ แตะไปที่หน้าที่ต้องการจะไปนะครับรวมถึงการ pin ที่หน้า Home Screen เพื่อเรียกดู Preview หน้าทั้งหมด สามารถจะเลือกลบ delete เพิ่มหน้าได้จากตรงนี้เลยนะครับ รวมถึงการสลับหน้าต่างๆครับผม ไม่ต้องย้ายทีละอันครับ ย้ายไปทีหนึ่งทั้งหน้าเลยนะครับ นอกจากนี้ครับก็มีฟังก์ชันของ gyroscope เช่นในกรณีที่ว่าเราต้องการจะย้ายแอปพลิเคชัน Talk ครับก็จะมาจะแบบนี้ครับ เอียงเครื่องได้นะครับเลื่อนไปหน้าที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ปล่อย ถัดมาครับก็ส่วนของแอป Drawer ก็จะมีการเรียงแบบนี้ครับเป็น paginate คือเป็นด้านข้างนะครับ สามารถจะเลือกปรับแต่งได้ครับ เลือกเป็น list view แบบนี้คือเรียงตามตัวอักษร แล้วก็สามารถจะ shortcut ไปตามตัวอักษรต่างๆ หรือหมวดต่างๆ ที่เราต้องการจะไปได้นะครับ สามารถจะ edit ในส่วนของแอป Drawer ได้นะครับ เลือก edit นะครับ แล้วก็ add folder นะครับ โดยการลากแอป อย่างเช่นแอปพวก testing นะครับ เข้าไปวางไว้ เอาโฟลเดอร์ไปวางครับ test แบบนี้ครับ หรือว่า add page นะครับผม คือเพิ่มหน้าเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นหน้าที่ สาม หน้าที่ สี่ แบบนี้นะครับ ถัดมาก็มาดูในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์กันนะครับ ลองเข้าเว็บดูนะครับ ไปที่ droidsans dot com นะครับ นี่ครับ การเชื่อมต่อตรงนี้เป็น Wi-Fi นะครับผมก็จะมีการโหลดพวกแฟลชให้ครบเลยนะครับ ส่วนเว็บเบราว์เซอร์ของทาง Samsung ก็รู้อยู่ครับว่ามันลื่น เพราะมีการทำ cache แล้วก็ใช้ส่วนของกราฟิก มาช่วยประมวลผลทำให้การเล่นเว็บหรือการ preview หน้าเว็บนี่ลื่นมากนะครับ นี่ครับแบบนี้ คราวนี้ก็มาทำงานทดสอบกันนะครับ Multi-touch อ่าสิบจุดครับ สบายๆนะครับ นี่ สี่ จุด สามารถจะวิ่งตัดกันได้นะครับ สี่ จุด มาลองดูสเปคใน System Info กันนะครับ นี่ Memory ของ Samsung Galaxy Note นี่มีให้ สิบหก กิกนะครับผมเป็น internal แล้วก็เขาจะมีการแบ่งส่วนของ System นะครับ แล้วก็ส่วน internal memory ไว้ลงโปรแกรมลงเกมที่ประมาณสองกิกนะครับ ที่เหลือเป็นเลือกเป็น เอส ดี card เป็น internal เอส ดี card ครับ แล้วก็มีเอาไว้สำหรับเก็บเพลง เก็บหนัง เก็บไฟล์ต่างๆ รูปภาพ ภาพถ่ายนะครับ ซี พี ยู ของ Samsung Galaxy Note ก็เป็น Exynos นะครับผม หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เป็น Dual Core การ์ดจอนี่ก็จะเป็น Mali สี่ร้อย นะครับ ตัวเดียวกับ Samsung Galaxy เอส สอง นะครับ เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปดูการทดสอบประสิทธิภาพด้วย Smart Bench สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วกันครับ คะแนนการประมวลผลของ ซี พี ยู ครับอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบสอง แล้วก็ส่วนของ ทรี ดี Graphic ครับออกมาที่ สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ นะครับ คราวนี้มาดูการทำงานของกล้องบ้างครับว่าฟีเจอร์ของกล้องเขามีอะไรบ้าง อ่า นี่ครับ ยู ไอ ของกล้องก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มชัตเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ โฟกัส ถ่าย อ่า นี่ครับ ถ่ายง่ายๆครับ ส่วนการตั้งค่าต่างๆครับ อยู่ตรงนี้ครับ Setting นี่ครับ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ เช่น Scene Mode นะครับ เลือกเปิดปิด Scene หรือว่าเป็น Auto Scene นะครับ ขนาดของภาพถ่ายนะครับ Exposure Level นะครับ ปรับได้นะครับ บวกลบสอง สูงสุด การสลับใช้งานกล้องหน้าหลังก็ใช้ปุ่มนี้ครับ ง่ายนะครับ ก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ แล้วก็กดที่จะเป็นกล้องหลังนะครับ เรานะครับสามารถจะเพิ่ม shortcut ให้แถบทางด้านซ้ายได้ด้วยการกดที่ปุ่มเมนูครับ แล้วก็เลือก Edit Shortcut อ่า อย่างเช่น เราอาจจะใช้ในส่วนของการปรับขนาดภาพบ่อยนะครับ ก็ลากมาวางตรงนี้ครับ แปด ล้าน อีกส่วนนึงอาจจะเป็นในส่วนของการปรับ Shooting Mode นะครับ ก็ลากมาวางไว้ แล้วก็กด back นะครับ คราวนี้สามารถจะเลือกปรับขนาดของภาพครับ เป็น ห้า แปด ล้าน ห้า ล้าน หกจุดห้า ล้าน สามจุดสอง ล้าน ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการปรับเปลี่ยนโหมดกล้องโหมดวิดีโอก็ง่ายนิดเดียวครับ แตะตรงนี้ครับ สไลด์ลงมา ก็จะกลายเป็นโหมดวิดีโอแล้วนะครับ ความละเอียดวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ เป็น Full เอช ดี เลยนะครับ เช่นกันครับ เราสามารถจะ add shortcut ทางด้านซ้ายเพิ่มเติมได้ด้วยการกดปุ่มเมนู แล้วกด edit shortcut แล้วก็มาถึงคิวพระเอกของ Samsung Galaxy Note ครับ S Pen อ่า S Pen นี่ย่อมาจาก ไม่ทราบครับ S Pen นะครับ ส่วนประกอบของ S Pen ก็จะมีนี่ครับ ส่วนที่เป็นปลายปากกานะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นปุ่ม ปุ่มครับ นะครับ ทาง Samsung เขาเรียกว่า Pen Button นะครับ เดี๋ยวก็เรียกว่าปุ่มปากกาแล้วกันนะครับ การทำงานของ S Pen ก็ส่วนหนึ่งทำงานเหมือนกับ นิ้วมือเราครับ สามารถใช้เจ้า S Pen เนี่ย ควบคุมการทำงานบนหน้าจอของ Samsung Galaxy Note ได้เลย เช่นแบบนี้ ตอนเมื่อกับใช้งานแทนนิ้วมือของเรานะครับ แบบนี้ นี่ครับ นะครับ นี่คือ shortcut ของตัว S Pen ครับ กดปุ่มปากกาวาดไปทางซ้าย คือการเรียกคำสั่ง back หรือย้อนกลับนะครับ กดปุ่มปากกาวาดขึ้นข้างบนคือการเรียกเมนูครับ นะครับ เมนู back แล้วมีอะไรอีกนะครับ มี capture screen ครับ ว่าสามารถจะเอามือวาง แล้วก็รูดบนหน้าจอแบบนี้ จะเป็นการ capture screen ใช่ไหมครับ เราสามารถจะ capture หน้าจอด้วยการใช้ S Pen ได้นะครับ โดยการกดไปที่ปุ่มปากกานะครับ แล้วก็แตะหน้าจอค้างไว้แป๊บหนึ่ง ก็จะเป็นการ capture หน้าจอทันที การ capture หน้าจอด้วย S Pen เนี่ย มันจะ เปิดโหมดการ edit ด้วย S Pen ขึ้นมาทันที สามารถจะเขียนลง แบบนี้นะครับ หรือเราสามารถจะ crop ส่วนที่เราต้องการไปใช้งานต่อได้นะครับ เช่น เราก็ลาก ส่วนที่เป็นหุ้นซัมซุงนะครับ ลากแล้วก็กด done อ่า นี่ก็เป็นการ crop ภาพ แล้วก็ เอาไปใช้งานกับส่วนต่างๆ เช่น S Memo ได้ครับ เมื่อเราแชร์ให้บน S Memo แล้วนะครับ เราก็สามารถเขียนโน้ตต่างๆได้นะครับว่า เช่นหุ้นขึ้น อะไรแบบนี้นะครับ และ shortcut อีกอย่างหนึ่งของ S Pen ก็คือการเรียก S Memo แบบ Live ขึ้นมาครับ คือใช้งานทันที สามารถจะเรียกขึ้นมาที่หน้าจอไหนก็ได้นะครับ วิธีการเรียก S Memo Live นะครับ สามารถทำได้โดยการกดไปที่ปุ่มปากกานะครับ แล้วก็เคาะที่หน้าจอสองที ปุ๊บปุ๊บแบบนี้ S Memo Live ก็จะขึ้นมาให้เราใช้งานจดโน้ตทันทีได้ทันทีครับ แบบนี้นะครับ S Memo Live มันสะดวกมาก เพราะเราอยู่หน้าจอไหนก็เรียกได้นะ เราอาจจะเล่นเว็บไซต์อยู่แล้วปรากฏว่ามันต้องจดงานหรือว่าต้องนึกอะไรขึ้นมาได้ทันที ต้องการจะโน้ตทันทีก็แค่นี้ครับ แตะกดปุ่มปากกา แตะที่หน้าจอสองที เรียบร้อยครับ แล้วก็เซฟ จุดเด่นของเจ้า S Pen นี่คือการตอบสนองที่รวดเร็ว แล้วก็รองรับแรงกดหลายระดับนะครับ สังเกตนะครับว่าเวลาเราลากเส้นบน เนี่ยครับมันมันตามนิ้วเรา มันตามปากกาได้เร็วมากๆนะครับรองรับแรงกดในระดับ อย่างที่เราลากเส้นนะครับเดี๋ยวลองดู นะครับ มันจะมีเส้นหนาเส้นบางตามแรงกดที่เรากดลงไปบนหน้าจอนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นจุดเด่นที่ว่าการวาดภาพนี่สะดวกแล้วก็เหมือนกับการเขียนลงบนกระดาษจริงๆ การใช้งานเจ้า S Memo นี่มันไปได้แบบไม่มีขีดจำกัดครับ เพราะว่ามันสามารถจะ add object ต่างๆ ภาพวาด image นะครับผมที่ดึงมาจากที่ไหนหรือว่าทำเก็บเป็นคลิปบอร์ดไว้นะครับ ยกตัวอย่างครับ สมมุติ เรา ต้องการที่จะซื้อของ สักอย่างหนึ่งนะครับ เรามีการ นะครับในที่เราจะซื้อสูทนะครับ เราจะอยากจะลองดูว่า เอ๊ะ สูทแบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับ เราก็สามารถที่จะ เอา ภาพของเรา นะครับ อย่างเช่นภาพนี้ ที่เรา crop มานะครับ มาลองทาบดูแบบนี้นะครับ นะครับ พอทาบไปแล้วแบบนี้ก็ เรียบร้อยครับ โอเค เข้ากันไหมใช้ได้หรือเปล่านะครับ นะครับ สามารถที่จะ crop ภาพจากที่นั่นที่นี่มาปะรวมๆกันหรือว่าทำโน้ตทำอะไรก็ได้นะครับ แล้วถ้าเป็นในส่วนของการ drawing อ่ะเนื่องจากว่าผมก็ไม่ได้เอกทางด้านศิลปะนะครับ การจะ draw หรือว่าจะเขียนวาดภาพอะไรสักอย่างอาจจะต้อง ใช้จิตวิญญาณและอะไรกันมากหน่อยหนึ่งผมจะลองวาดเจ้าหุ่นน้องหนู Android ดูครับต้องมีแบบนิดนึง ผมจะลองวาดเจ้าหุ่น Android ออกมาแล้วกันนะครับ แบบนี้แบบนี้นะครับ ฟีเจอร์อีกอย่างที่ทาง Samsung พัฒนาขึ้นมาก็คือ S Planner ครับ คือการเอาตัว Calendar เนี่ยมาทำใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ว่าเป็น S Planner คือสามารถที่จะซูมเข้าซูมออกนะครับ อย่างเช่น กรณีที่ว่ามันเป็น schedule ของเดือนครับ สามารถจะพิมพ์ซูมเข้าไปเป็นของสัปดาห์ พิมพ์ซูมเข้าไปอีกทีหนึ่งก็จะเป็นของวันที่เราเลือกไว้นะครับ แล้วก็จะเป็นพวก schedule แต่เช้าจนเย็นนะครับ สมมตินะครับว่าวันที่ สิบแปด เนี่ยจะมีงานเลี้ยงใช่ไหมครับ เราอาจจะต้องมีการแต่งยูนิฟอร์มใส่ชุดใช่ไหมครับ ก็จะ เราก็สามารถแก้ไขส่วนของงานเลี้ยงได้ แล้วก็ลิงก์เอา memo ที่เรา create ไว้นะครับ อย่างเช่น memo ตัวนี้อ่า save พอเราเข้ามาถึง S Planner เราเห็นว่าเรามีงานเลี้ยงใช่ไหมครับ เราเราลิงก์ตัว S Memo เข้ามาด้วย Memo ตัวนี้คือเราเตือนตัวเองว่าเฮ้ยชุดนี้ต้องซื้องานนี้ต้องใส่ชุดนี้ แล้วในกรณีถ้าเกิดเป็นไฟล์เอกสารล่ะ ในกรณีผมจะลองทดสอบไฟล์ พี ดี เอฟ ให้ดูนะครับ ผมดาวน์โหลดตัว Manual ของ Android User Guide มานะครับ นี่ครับ นี่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับผม เราต้องการที่จะ แก้ไขข้อความหรือว่าเพิ่มเติม ไปที่ตรงหน้าไหนหน้านี้ใช่ไหมครับ เราก็สามารถ ซูมเข้าไปใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้เจ้า S Pen เนี่ย capture หน้าจอมา อาจจะมองว่า เอ้ย ตรงนี้เนี่ยมันเล็กเกินไปนะ ก็จะบอกว่า เอ้ย ขยายหน่อย เสร็จแล้วเราก็สามารถจะส่ง เมลเนี่ยไปให้ลูกน้องไปให้เพื่อนไปให้เพื่อนร่วมงาน โดยการแชร์เอกสารตัวนี้สามารถแชร์ไปทุกทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Gmail เป็น corporate email เมลในองค์กร Bluetooth ก็ได้นะครับ ซึ่งทำให้การทำงานเนี่ยมันสะดวกขึ้นเลยนะครับ ของเจ้า S Pen ที่ผมไปเห็นมาผมโดนมากก็คือ การ แก้ไขวิดีโอครับอ่า video editing เราสามารถจะเขียนข้อความเขียนโน้ต เขียนเซลล์ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปบนวิดีโอได้ครับ หลังจากที่เราถ่ายวิดีโอคลิปที่เราต้องการจะตัดต่อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ Video Maker ครับในการทำโปรเจกต์ วิดีโอขึ้นมานะครับ โดยการเข้าที่ Video Maker เลือก New Project นะครับ ตอนนี้เป็นธีมนะครับธีมนี้ก็ตอนนี้ขอข้ามไปก่อนจะไม่เลือกนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกคลิปที่เราต้องการใช้ครับอ่าเช่นคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ หรือ จะเอาภาพนิ่งมารวมด้วยก็ได้นะครับอย่างเช่นแบบนี้นะครับ มาแทรกไว้ นะครับ เลือกเพลงได้จะถ่ายภาพใหม่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลอง Samsung Beat ดี เจ อ่า ใช้เพลงนี้เลยแล้วกันทีนี้ก็ไปที่ Edit ครับ ที่หน้า Edit นี่เราสามารถจะใส่ text ได้นะครับ เป็น title text นะครับ นี่ครับ พอได้ text แล้วนะครับก็ มัน text นี้ก็จะเป็นหนึ่ง layer นะครับ นอกจากตัว text นะครับ สามารถใช้ S Pen เขียนได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ save drawing โอเคครับ เราจัดวางตำแหน่งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกันครับ และนี่คือตัวอย่างการใช้งาน Video Maker ในการตัดต่อแล้วก็ดัดแปลงคลิปนะครับผม และในกรณีที่เราต้องการใช้เจ้า Galaxy Note Present งานนะครับ เราสามารถใช้นี่ครับ เอ็ม เอช แอล Adapter นะครับ ต่อกับเจ้า Samsung Galaxy Note ได้ นี่นะครับ เราก็จะเสียบ เอ็ม เอช แอล Adapter เข้ากับเจ้า Samsung Galaxy Note ครับ นะครับ เราก็จะสามารถ ใช้เจ้า Samsung Galaxy Note เนี่ย Present งาน ผ่านทาง โปรเจคเตอร์ผ่านทาง แอล ซี ดี ที วี ได้ครับ เข้าไปที่ S-Memo เปิดไฟล์ขึ้นมาแชร์กันนะครับ แล้วก็ รวมไอเดียกัน เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าจุดเด่นของ Samsung Galaxy Note นั้นคือเจ้า S Pen ตัวนี้เอง แล้วก็ระบบปฏิบัติการที่พัฒนาขึ้นมาให้เจ้า S Pen ทำงานได้อย่างลื่นไหล การเขียนการลากเส้นนี่ทำได้เหมือนการสเก็ตบนกระดาษ สำหรับเพื่อนที่สนใจ Samsung Galaxy Note นะครับผม วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ ทาง เอ ไอ เอส ได้ร่วมมือกับ Samsung แล้วก็จัดจำหน่ายเจ้าตัว Galaxy Note นะครับผม แล้วก็เช่นเคยครับ อย่าลืมนะครับ สำหรับพวกแกดเจิตพวกนี้ต้องไปลองเล่นก่อน เออลองดูว่ามัน work ไหมไม่ work ยังไงนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจซื้อครับ เพราะว่า คนเสียตังค์คือท่านไม่ใช่เรานะครับสำหรับการรีวิว Samsung Galaxy Note วันนี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมออฟโตพัทและทีมงาน DroidSans ลาไปก่อน สวัสดีครับ